สวัสดีทุกคน วันนี้ เรา จะพาทุกคนปั่นจักรยานเพื่อไปออกกำลังกาย ไปกัน ไป ปั่นจักรยานเพื่อไปวิ่งออกกำลังกาย มันได้ไหมเนี่ย <laughs> น่าจะได้นะ อ้าวยังไม่เก็บร้านอีกแล้ว
ไปไหนอ่ะ
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย <laughs> เป็นร้านน้ำแข็งใสประจำ อันนี้เป็นวัดเนาะ ถัดไปก็จะเป็นโรงเรียนวัดทุกคน พาทุกคนแวะไปดู โรงเรียนวัด อุตภเปาหน่อย นี่เห็นไหม สมัยก่อนเนี้ย วัดจะเป็นสะพานบุญ ให้ วิทยาทาน ต่อประชาชนอุบาสกอุบาสิกาเนาะ นี่คือ โรงเรียนวัดอุตภเปา ปัจจุบันถูกควบรวมไปแล้ว ไม่ได้เปิดสอนแล้วทุกคน เพียงแต่ว่าที่เห็นสภาพอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ากศน. เขามาใช้สถานที่ เพราะฉะนั้น ความเป็นระเบียบ ก็ยังดู น่าหย่อนอยู่ และตอนเย็นๆสนามฟุตบอลตรงนี้ทุกคน สนามฟุตบอลกว้างขวาง ก็เป็นลานกีฬาสำหรับ ชุมชนคนแถวนี้เนาะ ขวามือเป็นป่าถัดจากป่าไปก็จะเป็น แม่น้ำหางน้ำหรือคลอง อนุสาสนัน นี่เห็นไหม เป็นที่ทำการของกศน.ตำบลอู่ตะเภา บ้านเรา มีโรงเรียน ชั้นประถมเนี่ยพื้นฐานการศึกษานี่เนาะ ถูกควบรวมไปเยอะ แต่โรงเรียนก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนวัด แล้วก็จะเป็นโรงเรียนวัดหรือไม่ก็ตามแต่นะ สถานที่ตั้งจะอยู่ใจกลางของชุมชน เพราะฉะนั้น จะเห็นเลยว่าแม้ถูกควบรวมไปแล้วเนี่ย อาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยพร้อมให้ใช้อยู่เสมอ มีการรักษาแล้วก็บำรุงขึ้นนิดหน่อย เราก็ว่าใช้ประโยชน์ได้แล้วอย่างตรงนี้เป็นต้นนะทุกคน ใช้ประโยชน์ทางการศึกษา เหตุผลเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ย ถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ย มันเรียนไม่มีวันจบนะ แค่เรียนในเรื่องของเรือนกายเราเนี่ย มันก็จะมีความรู้มีประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับเรา ตามแต่ละห้วงอายุของเราอะ ว่าเมื่ออายุ รอยต่อระหว่างเด็กกับหนุ่มกับสาวเนี่ย เรือนกายเนี่ย จะมีความแตกต่างจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างไร และควรจะมีความรู้และมีความชำนาญ อย่างไรที่จะดูแลเรือนกายของเราอย่างนี้เป็นต้น เรียนรู้จนกระทั่งสุดท้ายนั่นนะ สุดท้ายโชคร้ายหน่อยก็คือเรือนกายแย่ เนาะ ไม่ฟัง ไม่ประสานงานกับเรือนใจและเรือนใจก็คือความคิดอะ คิดอยากจะเดินนะเรือนใจอยากจะเดิน เรือนกายก็ไม่ยอมเดินซะละ <laughs> ไปไหนไม่ได้ซะละนอนติดเตียงซะละอย่างนี้เป็นต้น แม้แต่อย่างนั้นก็ยังจะต้องเรียนรู้เหมือนกันว่า เมื่อเรือนกายเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อเรือนใจคือความคิดของเราได้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นความรู้ ที่ควรจะมี เพื่อนำสู่การปฏิบัตินะ เพื่อให้เรือนกายฟื้นฟูมาได้หรือว่ารักษาไม่ให้เรือนกายเนี่ยมันทรุดโทรม มากกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นตามห้วงอายุเนี่ยนะ จะทำยังไงเห็นไหม เพราะเรื่องการเรียนเนี่ยมันเรียนตลอดชีวิตเนี่ยทุกคน เอาแค่เรียนต่อ รู้ต่อเรือนกายตัวเองอะ และที่ลึกซึ้งอะทุกคน <laughs> ลึกซึ้งกว่าการ เรียนรู้เรือนกายนะ คือการรู้เรือนใจนี่สิ รู้ใจตัวเองอะเนาะ รู้ใจตัวเองเช่น ในช่วงที่เรือนกายเนี่ย เข้าสู่วัยร่ำรวยเขาเรียกวัยทองนั่นนะ มันจะมีผลต่อเรือนใจยังไงจะต้องคุม จะต้องมีสติยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะทุกคน อย่างนี้ เป็นตัวอย่าง แค่เรียน รู้ต่อเรือนกายเรือนใจแล้วเนี่ยก็เรียนไม่รู้จบละ เรียนสิ่งต่างๆที่อยู่รอบ เรือนกายเรือนใจที่เรียกว่ารอบตัวเราอีก ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกคน ไดนามิกอยู่ตลอดเวลาทุกคน นั่นแหละ เพราะฉะนั้น โรงเรียนที่ถูกควบรวมเนี่ย จึงสามารถใช้ประโยชน์ ในมุมของ เป็นแหล่งเรียนรู้นะ ที่บอกไปแล้วว่ามันเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตจำเป็นจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต นะทุกวัยนั่นแหละ แล้วก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ นะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ แพะแพะ <laughs> เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นแหล่งทำกิจกรรมเช่น จัดงานตามขนบธรรมเนียมประเพณี งานวัดงานบุญ หรือ เป็นแหล่งทำมาค้าขายก็ยังได้เลยทุกคน ในทางเศรษฐกิจก็คือ ใช้พื้นที่ของส่วนรวมคือพื้นที่ของรัฐเนี่ย ให้ได้ประโยชน์คุ้มค่านะต่อส่วนรวมแล้วก็ต่อประโยชน์ส่วนตัวเช่นการประกอบอาชีพ เช่นการออกกำลังกายการพักผ่อนอย่างนี้เป็นต้นนะทุกคนนะ แต่ในส่วนนี้เนี่ยควรจะอยู่ กับ ฝ่ายบริหารส่วนไหนล่ะ เพราะมีส่วนกลางคือรัฐบาล ส่วนภูมิภาค จังหวัด ส่วนท้องที่เช่นตำบลหมู่บ้าน ส่วนท้องถิ่น อบต.เทศบาลอบจ.อย่างนี้เป็นต้น ขณะนี้โครงสร้างของ กฎหมาย ที่ สร้าง กรอบแบบแผนการบริหารเนี่ยเรามองว่าน่าจะอยู่ในส่วนของการบริหารส่วนท้องถิ่นนะเนาะ บำรุงก็ยกตัวอย่างเช่น บ้านเราเนี่ยทุกคน อันนี้สายเอเชียเนาะ บ้านเราเนี่ย มันมีไม้ดอก นะไม้ดอกที่สวยงามเนี่ยทุกฤดูกาลเนี่ยทุกคน ที่เป็นสิบสิบไร่อย่างนั้นนะอย่างตัวอย่างที่เราให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ที่ขณะนี้เนี่ยทางกศน.ก็นำไปใช้ประโยชน์ก็นับว่าเป็นเรื่องดีเนาะ ที่เป็นสิบสิบไร่อย่างนั้นน่ะ ก็จัด เอา ดอกไม้ดอกไม้ประดับยืนต้นนะทุกคน เอามาปลูก เพราะฉะนั้น เมื่อไม้ดอกเป็นไม้ สวยงามในทุกฤดูกาลเนี่ย หน้าร้อนจะเป็นไม้พันธุ์นี้ออกดอกสวยงาม หน้าฝน ไม้ดอกพันธุ์นี้ออกดอกสวยงาม หน้าหนาวไม้ดอกพันธุ์นี้ออกดอกสวยงามอย่างนี้มาปลูก มันก็จะกลายเป็นว่า สถานที่ โรงเรียนแทนที่จะปล่อยรกร้างว่างเปล่าทิ้งขว้างไม่มีประโยชน์เนี่ย มันก็จะมี ไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงาม ทุกฤดูกาล ไม่ต้องไปถึงยุโรปทุกคน ไปไม่ไกล ไปไม่ไกล จากบ้านเราเนี่ยเอาไว้ไกลหน่อยก็ได้เช่นญี่ปุ่น นะเขาปลูกกันเป็น สิบสิบไร่เป็นร้อยไร่เลยดอกซากุระแล้วก็ดังมากเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็น่าจะต้องทำ น่าจะต้องทำ อย่างน้อยก็นำไปพิจารณาดู ใครที่ ต้องการนำเสนอนโยบาย นำเสนอนโยบายเพื่อไปเป็น ฝ่ายบริหารของ องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นก็ลองนำไปดู มีวิจัย เยอะ ในเรื่องการ ปลูกต้นไม้ นะในพื้นที่ ของส่วนรวมอย่างนี้มีเยอะทุกคน มันเป็นประโยชน์ในเรื่องของ ช่วยด้านเครดิตคาร์บอน ช่วยด้านของ ก๊าซที่จะไปทำให้เกิดเรือนกระจกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ทำให้มีเติมเขาเรียกว่าออกซิเจนให้มากขึ้น ข้อสำคัญเติมความสุข ให้กับชุมชนอันนี้สำคัญมากนะทุกคน แล้ว ก็ฝากถึงทุกคนเนาะเป็นความคิดของเรา ตัวเราเองก็ทำงานไม่ต่างจากคนอื่นหรอก ก็เป็นเกษตรกรปหนึ่งอะเนาะเป็นลูกชาวไร่ชาวนา แล้วก็ทำงานหลายด้าน แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็เนี่ย หาเวลาวันละสักชั่วโมงนึงอะไรพวกเนี้ย เนาะ มาถ้ามีจักรยานไม่ต้องจักรยานดีแล้วทุกคนเนี่ย ไม่กี่ตังค์เนี่ยอันนี้คือ 1,500 บาทนะเราซื้อมาเนี่ย ยัง ป้ายยังป้ายแดงอยู่เลยทุกคน <laughs> ก็มาปั่นระหว่างปั่นไปสถานที่ที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันก็ได้ออกกำลังกายยืดหยุ่น แข้งขาและ เนาะ แล้วก็ปั่นชมนกชมไม้โน่นนี่นั่นไปด้วยอะไรเงี้ยทุกคน นั้นทำงานแล้วก็จริงอ่ะ แต่หาเวลาออกกำลังกายมันจะนอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ย ในตัวเนี่ยมันจะเป็นการ หย่อนใจด้วย <laughs> ใจจะไม่ตึงอ่ะเพราะมันหย่อนใจพักผ่อนเพื่อหย่อนใจทุกคน นั่นแหละเนาะ เวลาไปทำงานเนี่ย แรงมันออกจริงอ่ะ แต่ว่า ประสาทมันจะเครียดเพราะการทำงานมันใจมันไม่ได้หย่อนมันไม่ได้หย่อนใจอ่ะ มันก็จะไปกระตุ้นให้ เขาเรียกว่าต่อม จะไร้ท่อหรือต่อมไม่ไร้ท่อก็ตามเนี่ยมันก็จะหลั่งสารฮอร์โมนออกมา ถ้าการทำงานมันก็จะมีความเครียดในอารมณ์ เพราะนั้น ฮอร์โมนที่ผลิตมาจากต่อมไร้ท่อ มันก็อาจจะเสียสมดุลได้ เพราะการออกกำลังกายเพื่อหย่อนใจเนี่ยนะ มันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ ปรับสมดุล ในร่างกายเราได้ นะปรับสมดุลเรือนกายแล้วก็ปรับสมดุล เรือนใจเราด้วยทุกคน ลองดูทุกคน เพราะว่า เรามองว่าจริงๆชีวิตคนเราเนี่ยนะ มัน เป้าหมายจริงๆก็คือความสุขกับทุกคน อย่าไปเบี่ยงเบนเนาะต้องระมัดระวัง บางคนเอาความสุขไปฝากไว้กับสิ่งรอบตัวเยอะเกินไปเสียสมดุล เสียสมดุลเพราะว่าไปฝากไว้สิ่งรอบตัวนะจนกระทั่งมีผล ทำลายเรือนกายทำลายเรือนใจตัวเองนะ แล้วก็ต้องระมัดระวัง สมัยเด็กๆมันมีเกมเกมหนึ่งให้เล่นกันก็เขาเรียกว่าเกมเศรษฐี โยนลูกเต๋าปั๊บปั๊บปั๊บได้คะแนนเท่านั้น เดิน1 2 3 4 5ได้บ้านหนึ่งหลัง1 2 3 4 5ได้เงินเท่านั้นเท่านี้เห็นไหมสะสมแต้มขึ้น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 เกมเศรษฐีสนุกสนาน ต้องระมัดระวัง เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยอย่าเผลอไปเล่นเกมเศรษฐีโดยที่ไม่รู้ตัว มันไม่ใช่เรื่องการโยนลูกเต๋าเพื่อได้คะแนนนะทุกคน มันหักโหมทำงานจนกระทั่งทำงานมันต้องทำงานอยู่แล้วทุกคนเพื่อหาปัจจัยสี่สร้างอนาคตนะ แต่ว่ามันจะเผลอเล่นเกมถ้าตกไปอยู่ในบ่วงของการเล่นเกมเศรษฐีเนี่ย ชีวิตจะเสียสมดุล ในสุดเสียสมดุลจนกระทั่งลืมไป ลืมเรือนกายลืมเรือนใจ <laughs> เรือนกายก็ทุกข์ นะ เรือนกายก็ไม่ค่อยจะดีเรือนใจก็ทุกข์อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีความสุขเลยเพราะอะไร เพราะว่าเล่นเกมเศรษฐีไงสะสมแต้มโอ้จะได้เดี๋ยวจะได้10 ล้านแล้วจะได้10 ล้านนะสัก20 ล้านแล้วจะไล่100 ล้านละ100 ล้าน <laughs> ลืมไป วันหนึ่ง พอเรือนกายมันไปไม่ไหวถึงว่าโอ้ มารู้ก็สายซะแล้ว เพราะว่า เรือนกายไปไม่ไหว เรือนใจก็แย่ ถึงมารู้ว่าอ๋อ ความสุขมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยมันอยู่ในตัวเรานี่เองอะ เนาะ มันอยู่ในตัวเรานี่เองอะ ไปมองเสียไกลเชียว <laughs> ไปมองเสียไกลเชียวทุกคน นั่นแหละ ก็หลายคนก็สายไป เราเคยรู้จัก เป็นรุ่นพี่มากๆเลย อายุรุ่นพี่มากๆเลย ทำงานหามรุ่งหามค่ำ วันหนึ่ง เรือนกาย อ่อนแอเพราะว่าไม่ได้ดูแลรักษาไง โรคไม่พึงประสงค์โรคไม่พึงประสงค์ก็เข้ามา รุมทำร้าย ในสุดก็รู้ตัวแล้วว่าเรือนกายอยู่ไม่ได้เรือนกายอยู่ไม่ได้เรือนใจก็อยู่ไม่ได้ก็คือชีวิตเนี้ย ก็จะอยู่ไม่ได้ละ แต่ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่า ไม่เคยให้เวลากับครอบครัว นะ อย่าว่าให้เวลากับครอบครัวเลยไม่เคยให้เวลากับเรือนกายเรือนใจตัวเองก็คือไม่ได้ให้เวลากับตัวเองเลย ก่อนที่ เขาจะจากลาอย่างถาวรนะกับครอบครัวเขา เขาใช้เวลา 2-3 เดือนเกือบ3 เดือนสุดท้ายเนี่ย เดินทางทำกิจกรรมกับครอบครัว แล้วก็ในสุดก็จากไป แล้ว สัจธรรม เกิดแก่เจ็บตัวสุดท้ายคือตายเนี่ยนะ เขาก็เข้าใจ มากกว่าเกิดแก่เจ็บตายก็คือความสุขมันอยู่ที่ไหน ความสุขมันอยู่ที่ไหนนั่นแหละ <laughs> ทุกคน <laughs> พูดอย่างนี้ไม่ได้ชวนทุกคนออกไปบวชนะทุกคนเพียงแต่ว่าการมีชีวิตอยู่เนี่ย เกิดเป็นมนุษย์ก็ดีแล้ว นะแต่เกิดแล้วเนี่ย มีอาการ32ครบก็ดีแล้วนะ เรือนกายครบ32ดีแล้วเรือนใจก็ต้องให้สมบูรณ์นะทุกคน <laughs> นั่นแหละ ก็พูดก็คือเล่ามุมมองให้ฟังว่า อย่าหลงไปเล่น เกมเศรษฐีในชีวิตจริงโดยที่ไม่รู้ตัว วันหนึ่งเมื่อรู้ตัวมันจะสายไป ให้ความสำคัญกับเรือนกายเราให้ความสำคัญกับเรือนใจ ให้ความสำคัญกับ คนรอบข้าง เมียลูกนะ ถ้าเป็นวงรอบก็คนรอบข้างก็หมายถึงคนที่อยู่ใกล้ชิดเราที่สุดก็คือเปรียบเสมือนไข่แดงอะ ถัดจากไข่แดงใกล้ชิดเราก็เหมือนกับไข่ขาวอะถัดจากไข่ขาวก็เหมือนกับเปลือกไข่นั่นนะ ให้ความสำคัญตามลำดับนะทุกคน นะวันหนึ่ง ที่ วิญญาณจะต้องทิ้งเรือนใจวิญญาณจะต้องทิ้งเรือนกายไปเนี่ยก็จะไม่รู้สึกเสียดาย ไม่รู้สึกเสียดายที่ ทำหน้าที่ของตัวเองไม่สมบูรณ์ต่อเรือนกาย ของตัวเลยไม่สมบูรณ์ต่อเรือนใจของตัวเลย ไม่สมบูรณ์ต่อ คนที่ รอบตัว นะที่อยู่ในไข่แดงอยู่ในลักษณะของกลุ่มใกล้ชิดไข่แดงไข่ขาวเปลือกไข่เลย นะ นะ ถึงแล้วทุกคน เลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้า เห็นไหม คุยกับทุกคนมาถึง ลานออกกำลังกายของเทศบาลแล้ว มีคนเริ่มมาออกกำลังกายแล้วทุกคน 5:45แล้ว ฟ้ายังแจ้งจางปางอยู่เลย เนาะ จ้ะทุกคนจ๋า ก็ จากลากันแค่นี้กันแล้วกัน จอดรถก่อน โอเคนะ ขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่